ดีครับวันนี้ผมมีพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อซำนะครับหลวงพ่อซำนะครับปี 2506 นะครับนี่ทั้งคู่เลยเป็นเหรียญนิยมแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับราคาต่างกันเยอะนะราคาต่างกันเยอะ หลักพันกับหลักร้อยเลยทีเดียวนะครับก็คือห่างโอ้โห5 เท่า 10 เท่าเลยนะครับนี่นะเป็นเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญแบบนี้นะด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น นะครับหลวงพ่อเพชรนะครับหลวงพ่อเพชรนะเป็น นี่พระประธานนะครับเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับนี่ทั้งสองเหรียญเลยทั้งสองเหรียญเลยก็วิธีการแยกเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกพี่ๆนะครับเท่าที่ผมมีความรู้นะครับแล้วก็ เท่าที่ ครูบาอาจารย์ได้บอกมานะครับผมก็จะบอกเท่าที่ผมบอกได้นะครับผิดถูกก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับนี่นะต้องขออภัยสายตรงไว้ก่อนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวิธีการแยกเหรียญนะครับ พี่ๆดูก่อนนะครับว่าเหรียญเนี่ย เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะวิธีการตัดขอบตัดก็จะหยาบๆแบบนี้ แบบนี้นะครับตัดหยาบๆแบบนี้นะ ความเหรียญขอบความหนาเนี่ยของเหรียญเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันหนาบางเท่ากันหรือเปล่านะครับ หนาบางเท่ากันทุกเหรียญหรือเปล่านะครับแต่ว่า เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย เหรียญนิยมจะหนากว่านะครับเหรียญนิยมจะหนากว่านะครับเหรียญบล็อกธรรมดาเนี่ย จะบางกว่าอ่ะเดี๋ยวเข้าประเด็นกันเลยนะครับนี่นะไปดูความหนาก่อนนะครับไปดูความหนาก่อนอ่ะให้พี่ๆทายไปด้วยนะครับว่าเหรียญไหน นิยมนะครับ อันนี้เหรียญที่1นะครับ อันนี้เหรียญที่2นะเหรียญเงาๆเนี่ยเหรียญที่2นะครับเนี่ยนะอันนี้เหรียญที่1นะไปดูว่าให้พี่ๆทายกันนะครับว่าเหรียญไหนเป็นบล็อกนิยมแล้วก็เหรียญไหนเป็นบล็อกไม่นิยมนะครับ นี่นะ นี่ ผมจะยังไม่สลับที่นะครับก็จะให้พี่ๆดูไปเลยนะครับดูไปเลยนะ นี่ ตำแหน่งก็แทบจะตรงกันเลยนะรอยตัดเนี่ย แต่ว่าความหนาของเหรียญ เหรียญที่1จะหนากว่านะครับเหรียญที่1จะหนากว่านะนี่อ่ะเดี๋ยวเข้าประเด็นเลยก็ส่วนเรื่องเก๊แท้เดี๋ยวคราวหน้านะครับถ้าเจอของปลอมนะครับผมก็จะเอามาพี่ๆได้ชมกันนะครับนี่นะนี่ ด้านหลังเลยพลิกมาด้านหลังฟึบอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องสลับตำแหน่งแล้วอ่ะ ให้จะอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดแล้วกันนะครับนี่อ่ะ ด้านหลังพลิกมาด้านหลังฟึบสังเกตดู นี่ นี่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 แบบนี้ ไม่เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ไม่เหมือนกันนะครับนี่นะไม่เหมือนกันนะครับพอส่องอ่ะเดี๋ยวส่องเลย ส่องเลย นี่ ฟึบ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะนี่เห็นไหม นี่เกศพระเกศพระ ไปดูเกศพระเลย เกศพระ ฟึบ นี่เป็นยังไงเป็นยังไงนี่ นี่มีรูปร่างแบบนี้มีรูปร่างแบบนี้นะองค์นี้นะองค์ที่1นะองค์ที่2นี่เอ๊ะ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมนี่ ไม่เหมือนนะเพราะว่า เหรียญแรกเนี่ยเป็นบล็อกนิยมนะครับนี่นะเหรียญแรกเป็นบล็อกนิยม นี่เกศจะเป็นเหมือนบัวตูมเลย เกศจะเป็นเหมือนบัวตูมเลย องค์นี้ เกศจะแหลมฟิบขึ้นมาต่างกันชัดเจนนะเกศจะแหลมฟิบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหม แบบนี้แคปไว้นะแคปไว้นะเหรียญนี้บล็อกนิยมนะครับแคปไว้นะครับถ้าพี่ๆดูไม่ทันนะแคปไว้นะอ่ะเดี๋ยวส่องไปเลย ส่องฟื้บจะยาวกันเห็นไหมจะยาวกันเห็นไหมนี่ องค์นี้จะสั้นจุดเลยสั้นจุดเป็นบัวตูมเลยนะครับนี่นะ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 นี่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  แค่นี้เลยแค่นี้เลยนะครับเหรียญแรกเนี่ยเป็นบล็อกนิยมนะครับมีความหนากว่าชัดเจนนะครับความหนากว่าชัดเจนนะนี่ อ่ะมาพูดถึงเรื่องราคาเลยเรื่องราคานะครับสวยๆแบบเงาเงาแวบๆนะเหรียญนี้ ต้องมี 3,500 ถึง 4,000 นะเหรียญนี้ อยู่ราวๆ5 ถึง 800นะครับ500 ถึง 800นะ อันนี้ผมไม่ได้อ้างอิงจาก การขายนะผมอ้างอิงจากในกลุ่มแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เขาเคยขายนะครับนี่นะ นี่แต่บางท่านอาจจะขายได้เยอะกว่า หรือขายได้ถูกกว่านั้น อันนั้นผมไม่รู้จริงๆนะครับนี่นะนี่แบบนี้หลายๆพัน แบบนี้หลายๆพันดีกว่านะอ่ะแบบนี้หลายๆพันนะครับแบบนี้ยังไม่ถึงพันนะครับก็เฉียวๆนะครับถ้าสวยจริงก็ไม่แน่นะครับนะอ่ะ ก็เอาความรู้มาฝากประมาณนี้นะครับ